สวัสดีค่ะ ช่องวัลย์สวนครัววันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักด้วยน้ำหมัก น้ำหมักวันนี้ก็จะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมน้ำเพื่อที่จะมาบำรุงพืชผักกันบ้างนะคะ หลังจากที่ใช้น้ำหมักปลากับน้ำหมักผลไม้ ช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ไปเอาน้ำหมักไปใช้กันค่ะ นี่ก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเอาไว้ วันนี้ก็จะนำไปใช้ผสมน้ำรดพืชผักสวนครัวกันบ้าง นี่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีประโยชน์มาก ในการบำรุงพืชผัก อัตราส่วนนะคะ วันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งขวดนี่นะคะ แล้วก็ใช้น้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างข้าวนะคะ มาเป็นส่วนผสม เทลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใช้น้ำ เป็นจำนวนประมาณสัก50หรือ60 ลิตรนะคะ เพราะในรองใบนี้ก็จะไม่ใหญ่มาก แล้วก็ใช้น้ำซาวข้าวผสมลงไปไปรดผัก เป็นวิธีผสม น้ำหมักใช้แบบง่ายๆนะคะ แล้วมีประโยชน์มาก ในน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีประโยชน์ในการทำให้พืชผักได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำซาวข้าวก็มี จุลินทรีย์แล้วก็มี ธาตุอาหารเยอะพอสมควร ประโยชน์ก็นำมารวมกันก็นำมา บำรุงพืชผักสวนครัวได้ดีมาก ต้นดอกไม้นะคะตอนนี้กำลังเริ่มออกดอก แล้วก็ใช้มาราดรด ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวตอนนี้ก็ได้ทำค้างขึ้นมาให้เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหมักนี่ค่ะมาราดที่โคนต้น เร่งการเจริญเติบโตได้ ดีมากเลยนะคะสำหรับน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตรงนี้ก็เป็นผักสลัดได้นำเอามาปลูก เพิ่งจะปลูกลงไป นะคะได้ประมาณ2วันนะคะ ลงก้าลงไป ก้าก็เพาะเองเป็นผักสลัด นำมาปลูกเอาไว้ ตอนนี้ก็ ต้นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าต้นกล้าที่นำมาปลูกก็ไม่ได้โตมาก คนนี้ก็ปลูกห่างพอสมควรนะคะ เพราะต้นกล้ามีไม่มาก ก็เพาะผสมกันเอาไว้1ถาดนะคะ ก็นำมาปลูก ผักสลัดก็จะปลูกแค่โต๊ะเดียวนะคะ ที่สำคัญ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ต้องนำมาใช้บ้าง ถึงเราจะมีน้ำหมักปลาหรือว่าน้ำหมัก ผลไม้ แต่เราก็จำเป็นต้องใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างเหมือนกัน ก็จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน กำลังติดดอกแล้วก็ติดผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับแตงร้าน แตงร้านตอนนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ บางส่วน วันนี้ก็จะ มา ผสมน้ำหมัก มาราดรดที่โคนเขานะคะ ที่โคนต้น เพราะว่าแตงจะสูง ถ้าหากว่าเราต้องการจะฉีดพ่นต้องใช้ถังฉีดพ่นนะคะ ตอนนี้เราจะเอาแค่มาบำรุง ส่วนของดินกับรากผักนะคะ แล้วก็เลยใช้ราดรดที่โคนต้น นะคะ ลูกแตง เก็บไปกินได้แล้วนะคะ ตอนนี้แตงร้านก็อายุจะนานกว่าแตงท่อนนะคะ อายุน่าจะประมาณเกือบๆ2 เดือนนะคะ ที่ได้เก็บผลผลิต ถ้าเป็นแตงท่อนก็จะเดือนอีกไม่กี่วัน นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าแตง ร้านก็จะมีอายุที่นานกว่า พอออกลูกออกผลแบบนี้ก็จะโตไวนะคะ นี่ค่ะลูกของเขา ถ้าหากว่าปัญหาที่ปลูกแตงจะพบบ่อยก็คือ แตงจะออกลูกช้า เราก็เด็ดใบด้านล่างนะคะ ออกให้โล่งๆไปเลยนะคะ เพราะช่วงแรกไม่ค่อยมั่นใจว่าทำไมแตงถึงไม่ยอมติดลูก ก็เลยมาเด็ดใบด้านล่างออก ก็เริ่มมีลูกให้เห็นเนี่ยค่ะ ถ้ามีใบมากเกินไปเขาก็เหมือนแตงบ้าใบ เราก็เด็ดใบที่อยู่ด้านล่างลำต้นนะคะ ออกไป เขาก็เลยมีลูกให้ได้เก็บแบบนี้นะคะ เห็นลูกแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเลยนะคะสำหรับการปลูกผักทุกชนิด ถ้าเราได้เห็นผลผลิต เราก็มีความสุขในการได้ทำนะคะ แล้วก็มีมะระมาขึ้น แล้วก็มีลูกนะคะ ค่ะแตง ลองเก็บมาเลยนะคะนี่นะคะ ลูกยาวแล้วก็ใหญ่แบบนี้ค่ะ ลูกหนึ่งนี่เข้าไปหั่นก็ได้เยอะเหมือนกัน แตงร้านนะคะ ปลูกไว้ จะเก็บได้นานเหมือนกันนะคะสำหรับแตงร้านถ้าเราบำรุงดีๆนะคะ แตงสดๆแบบนี้ก็จะมีความกรอบหวานดีมาก แตงซองหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าหากติดลูกดกๆนี่เก็บครั้งหนึ่งก็ได้หลายโลอยู่นะคะ แต่ลูกประมาณนี้ก็เก็บครั้งหนึ่งก็ได้อยู่ที่ 2-3 กิโล นี่ค่ะมะระติดลูกแบบนี้ มะระจะมีรสขมที่บ้านก็จะไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่นะคะ ก็จะเก็บไปกินบ้าง แต่ก็กินกันไม่เก่ง เพราะ มะระจะมีรสขมๆ ก็เลยไม่ค่อยมีใครกิน ก็จะติดลูกสุกเยอะมากเลยค่ะ พืชผักสวนครัวปลูกอย่างและเท่านี้ก็พอกินค่ะก็จะเก็บไปประมาณ2ลูกก็พอค่ะ การที่เรามีพืชผักสวนครัวอยู่ข้างบ้านแบบนี้นะคะ สะดวกมากๆเวลาเราจะเก็บไปทำอาหาร นี่ก็คือประโยชน์จากการที่เราทำแปลงผักสวนครัวไว้หน้าบ้านหรือว่าข้างบ้านพื้นที่ที่เรามีนะคะ เล็กๆน้อยๆเราก็ปลูกเอาไว้นี่ค่ะสำหรับ ใบกะเพราโหระพาปลูกเท่านี้ก็พอ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ก็ปลูกอยู่ที่1ซองนะคะ ก็ได้ถั่วฝักยาวไว้แบบนี้ ค้างผัก ถั่วฝักยาวนี้ก็ไปซื้อมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม้กระถินก็หายาก ก็เลยจำเป็นต้องไปซื้อเอาไม้ ลำไม้ลวกนะคะ เล็กๆนะคะ มาทำเป็นค้างถั่ว เดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างจะแพง เพราะว่า เขาปิดสวนปิดป่านะคะ เขาก็เป็นไม้ลวกที่ ตัดมาจากสวนมาขาย ก็ราคาก็สูงนิดนึง ปกติเคยซื้ออยู่ที่มัดละ50 บาท ตอนนี้ก็ขึ้นราคาขึ้นมาอยู่ที่ 70-80 นะคะ ก็แพงเหมือนกัน แต่ใช้ไม่มากก็เลย ได้ซื้อมาอยู่ที่ นะคะ3มัดก็ได้ไม้ลวกอยู่30 ลำนะคะ ก็นำมาเป็นค้างถั่ว แต่ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นาน ก็เลยต้องลงทุนไปบ้างพอสมควรนะคะ ถ้าเราไม่ซื้อมาก็หายากเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ไม้ไม่ค่อยมี จากพืชผักสวนครัวเล็กๆข้างบ้าน ตอนนี้ดาวเรืองก็เริ่มออกดอกแล้วขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ต้นดอกดาวเรือง เอาปลูกเอาไว้ให้ผีเสื้อหรือว่า ผึ้งนะคะมาตอม เป็น ดอกไม้ อยู่ข้างสวนก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ทำให้แมลงต่างๆมาตอมที่ต้นดอกไม้ แมลงบางชนิดก็มีประโยชน์กับพืชผักสวนครัวอย่างเช่นผึ้งนะคะ ถ้าหากเราปลูกแตงหรือว่าถั่วฝักยาวหรือบวบเนี่ยค่ะ เราก็จำเป็นต้องมี ตรงนี้ก็มีวัชพืชขึ้นมา เป็น ผักขมนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ พอรดน้ำหรือว่าได้น้ำฝนเข้าไปก็จะมีต้นไม้หรือว่าเป็นหญ้าขึ้นมา กับ พืชผัก ถ้าหากเราเป็นล็อกปลูกแบบนี้นะคะ ก็ ปัญหาเรื่องวัชพืชเราก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากเท่าไหร่ เราก็กำจัดง่ายๆนะคะ สำหรับต้นหญ้าต้นไม้เล็กๆขึ้นมาเราก็ถอนสะดวก ค่ะ แปลงผักข้างบ้านก็เป็นแปลงเล็กๆ วันนี้ก็พามาชม แล้วก็มาบำรุง สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ